ตอนที่ 22 ชรา มรณะ ชรา ในปฏิจจสมุปบาท หมายถึงความแก่หรือความเสื่อมของอินทรีย์ห้า คือ 1. ตา เมื่อเริ่มชรา จากดวงตาที่เคยดำขลับสวยงามก็เริ่มขุ่นมัว จากที่เคยมองเห็นภาพชัดเจนแจ่มใส ก็เริ่มฝ้าฟาง มองเห็นเพียงเลือนลาง 2. หู จากที่เคยได้ยินเสียงดังถนัดชัดเจน แม้จะเป็นเพียงเสียงเบาๆ หรือเสียงที่อยู่ไกลๆ ก็เริ่มตึง แม้พูดดังก็เหมือนพูดเบา แม้พูดใกล้ๆ ก็เหมือนพูดไกลๆ ไม่ต่างจากเทน้ำจากถังใส่ขวด คือเทมาก แต่เข้าไปในขวดนิดเดียว 3. จมูก จากที่เคยรับรู้กลิ่นต่างๆ ได้ดีเหมือนจมูกมด ก็เริ่มไม่ได้กลิ่นอะไร แม้อยู่ใกล้ตัวใกล้จมูก 4. ลิ้น จากที่เคยรับรู้รสทุกอย่างได้ดี ก็จะเริ่มเป็นเหมือนทัพพีที่อยู่ในหม้อแกง ไม่ค่อยรู้รสชาติอะไรแล้ว ถ้าเป็นแม่ครัว จากที่เคยเป็นแม่ครัวมือหนึ่งของบ้าน ลูกหลานก็เริ่มบ่น แม่ปรุงอาหารรสจัดไป ทั้งนี้ก็เป็นเพราะคุณแม่ใช้ลิ้นที่คุณภาพตกรุ่นแล้วมาชิมรสอาหารตอนปรุงนั่นเอง 5. กาย จากผิวหนังเคยเต่งตึงมีน้ำมีนวลสวยงาม ก็เริ่มเหี่ยวย่นตกกระ ไม่น่าสัมผัสลูบไล้แล้ว จากที่เคยแข็งแรงกระฉับกระเฉง ก็เริ่มอ่อนแอ จะลุกจะนั่งก็ลำบากแล้ว จากที่เคยแคล่วคล่องว่องไว ระดับตีลังกาม้วนตัวกลางอากาศได้ ก็ต้องใช้ไม้เท้าช่วยทรงตัว จากสมองที่เคยปราดเปรื่องว่องไว ความจำก็เริ่มหลงลืมเลอะเลือน อาการและสภาพของความชราต่างๆ ที่เริ่มปรากฏให้เห็นด้วยสายตาตัวเองและคนอื่น ตั้งแต่เมื่ออายุล่วงเลยวัยกลางคนไปแล้ว ไม่ว่าจะเริ่มมีเส้นผมหงอกขาวเส้นแรก หรือตัวเองเริ่มรู้สึกได้ว่าสุขภาพร่างกายเริ่มจะไม่เหมือนเดิมแล้ว นี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่าความชรา ซึ่งเป็นจดหมายฉบับที่2จากมัจจุราช ที่ส่งมาเตือนเราว่าร่างกายได้ขยับเข้าสู่วัยชราภาพแล้ว จะมีเวลาอยู่ในโลกนี้อีกไม่นานแล้ว หมดเวลาประมาทในชีวิต ในวัย ในความแข็งแรงของร่างกายแบบเมื่อก่อนแล้ว ควรรีบเร่งแสวงหาที่พึ่งใหม่ให้กับใจตัวเองได้แล้ว ไม่ว่าจะยึดเอาบุญเป็นที่พึ่งตามที่พระพุทธเจ้าแนะนำหรือจะยึดเอาพระธรรมมาปฏิบัติตามที่ท่านพร่ำสอนก็ให้รีบทำ เพราะอีกไม่นานนัก จิตจะต้องละทิ้งกายนี้ เดินทางไกลไปแบบไม่ได้กลับมาอีกแล้วตลอดชีวิต ที่ผ่านมาในยามหลับฝัน แม้จิตจะเดินทางไปไกลสักแค่ไหนก็ตามแต่จิตก็จะเดินทางกลับมาทุกครั้งที่เราตื่น แต่การเดินทางครั้งสุดท้ายซึ่งจะต้องมาถึงอีกในไม่นานนัก จิตจะไม่มีการหวนกลับมาอีกแล้วเพราะร่างกายจะไม่มีการตื่นเพื่อกวักมือเรียกจิตให้กลับมาอยู่กับร่างกายอีกแล้ว จดหมายฉบับที่1คือการเกิด เมื่อเราเกิด เราจะพกจดหมายฉบับนี้ติดตัวมาด้วยกันทุกคน มีเนื้อความสั้นๆว่าการเกิดคือจุดเริ่มต้นของความแก่และความตาย เพราะไม่เคยเปิดอ่านก็เลยคิดว่าชีวิตคงไม่มีคำว่าลมหายใจเฮือกสุดท้าย เวลาเห็นคนอื่นเกิดนั่นแหละคือคำเตือนที่มัจจุราชเร่งเร้า ให้เรารีบเปิดอ่านจดหมายที่พกติดตัวมาด้วย จดหมายฉบับที่3คือความเจ็บไข้ได้ป่วยอันมีสาเหตุมาจากสิ่งต่างๆโดยมีเนื้อความจดหมายสำคัญที่สุดก็คือ ร่างกายเริ่มไม่ไหวแล้วเวลาใกล้หมดเต็มทีแล้ว เมื่อวานหลานชายของผู้เขียนได้เสียชีวิตจากสาเหตุโรคมะเร็งตับ ก่อนเสียชีวิต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลโทรหาผู้เขียนและบอกว่าหลานชายพระอาจารย์จะไปวันนี้ หลังฉันเสร็จจึงได้โทรศัพท์คุยกับเขา10 กว่านาทีเพื่อให้สติและกำลังใจ เขาบอกว่ารู้สึกเหนื่อยและเจ็บปวดตามร่างกายมาก หลังจากวางสายประมาณชั่วโมงกว่าเขาก็จากโลกนี้ไปด้วยอาการสงบตามที่หมอบอกจริงๆเพราะฉะนั้นอาการเจ็บป่วยอันเกิดจากความเสื่อมของอวัยวะของเรานั่นแหละคือจดหมายฉบับที่3ส่วนการเห็นคนอื่นป่วยนั่นคือการเร่งเร้าจากมัจจุราชให้รีบเปิดอ่านจดหมายฉบับที่3ในวันนี้ จดหมายฉบับที่4คือการลงทัณฑ์นักโทษหรือผู้ร้ายของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองด้วยประการต่างๆทั้งวิสามัญฆาตกรรมทั้งจับติดคุกติดตารางทั้งประหารชีวิต ทั้งเห็นจากสื่อต่างๆหรือได้ประสบกับตัวเองก็ตาม นั่นแหละคือจดหมายฉบับที่4มีเนื้อหาสำคัญคือ ทำผิดศีลธรรมตอนมีชีวิตจะถูกมนุษย์ลงโทษ ตายไปจะถูกนายนิรยบาลลงโทษ ที่มัจจุราชเร่งเร้าให้เราเปิดอ่านในวันนี้ จะได้ไม่เป็นผู้ยังในความประมาทอยู่ จดหมายฉบับที่5ความตายอันมีสาเหตุมาจากปัจจัยต่างๆเพราะอุบัติเหตุบ้างเพราะความชราภาพบ้าง ตายตั้งแต่อยู่ในวัยเด็กบ้างวัยผู้ใหญ่บ้างวัยชราบ้าง นั่นแหละคือจดหมายฉบับที่5มีเนื้อความสำคัญ คือ มนุษย์อมตะไม่มีผู้เกิดมาแล้วไม่ตายไม่มี ที่มัจจุราชเร่งเร้าให้เราเปิดอ่านในวันนี้ ถ้าเป็นผู้ไม่ประมาทเมื่อได้รับคำเตือนให้เปิดอ่านจดหมาย5ฉบับ ที่พกติดตัวมาตั้งแต่เกิด ย่อมเห็นความไร้แก่นสารของชีวิต ก็จะเริ่มต้นแสวงบุญหรือประพฤติธรรมอย่างจริงจังเสียที เคยมีพระราชาบางองค์ในสมัยก่อน เมื่อได้เปิดอ่านจดหมายฉบับที่2ก็จะสละราชสมบัติออกผนวดแสวงหาธรรมเพื่อเตรียมตัวเดินทางไปสู่สัมปรายภพ เพราะรู้ว่าวาระสุดท้ายของชีวิตใกล้จะมาถึงแล้ว มรณะแปลว่าความตาย การเสียชีวิต ความหมดสิ้นลมหายใจหรือการแตกทำลายแห่งขันธ์ แม้ความตายอันเป็นจดหมายฉบับสุดท้ายจากพญามัจจุราชจะปรากฏให้เห็นทุกช่วงวัยของชีวิต และมีหลายสาเหตุก็ตาม แต่มรณะที่อยู่ในปฏิจจสมุปบาทนี้ ท่านหมายเอาความตายที่เป็นผลของความชราเป็นหลัก ซึ่งเป็นไปตามลำดับของธรรมชาติที่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเป็นกัน คือเกิด แก่ เจ็บ ตายตามอายุไข เป็นความตายที่ปรากฏขึ้นหลังจากที่ร่างกายไม่สามารถทนทานหรือแบกรับภาระความชราได้อีกต่อไปแล้ว จิตจึงจำต้องสละร่างกายนี้ทิ้งเหมือนงูลอกคราบทิ้งฉะนั้น ส่วนสาเหตุที่ต้องจำเพาะเจาะจงว่าเป็นมรณะที่สืบต่อจากชรานั้น เป็นเพราะว่ามรณะนี้เป็นมรณะที่อาสวัคยญาณปรารภถึงเบญจขันธ์ของพระองค์เองในปัจจุบัน เป็นการปรารภภายในเพื่อรื้อถอนอวิชชา ตัณหา อุปาทาน ในขั้นตอนของอริยสัจสี่มิได้ปรารภถึงขันธ์ภายนอก คือชีวิตของท่านในอดีตชาติ หรือชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายอื่นๆ เช่นที่ได้เห็นในตอนบรรลุปุพเพนิวาสานุสติญาณ และจุตูปปาตญาณแต่อย่างใด เพราะจิตดำเนินเลยขั้นตอนนั้นมาแล้ว พระพุทธเจ้าได้ตรัสความหมายของคำว่าชรามรณะไว้ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ก็ชรามรณะเป็นอย่างไรเล่า ความแก่ ความคร่ำคร่า ความมีฟันหลุด ความมีผมหงอก ความมีหนังเหี่ยว ความสิ้นไปแห่งอายุ ความแก่รอบแห่งอินทรีย์ทั้งหลาย ในสัตว์ ในนิกายนั้นๆ ของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าชรา การจุติ ความคลาดเคลื่อน การแตกสลาย การหายไป การวายชีพ การตาย การทำกาละ การแตกแห่งขันธ์ทั้งหลาย การทอดทิ้งร่าง การขาดแห่งอินทรีย์ คือชีวิตจากสัตว์นิกายนั้นๆ ของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่ามรณะ นี้เรียกว่าชรามรณะ ถ้าเปรียบปฏิจจสมุปบาทเหมือนการเจริญเติบโตของต้นมะม่วง ชาติก็เหมือนมะม่วงเมล็ดนั้นได้เริ่มหยั่งรากลงดินจนกระทั่งเติบโตสมบูรณ์เต็มที่แล้ว ชราก็เปรียบเสมือนกับมะม่วงต้นนั้น ก้าวเข้าสู่ขาลงแล้ว คือหยุดเจริญเติบโตแล้ว เพราะเกิดมานานแล้ว ต้นก็เก่าแก่มากขึ้นเป็นลำดับแล้ว กิ่งก้านเล็กๆก็เริ่มผุและหักลงเป็นอันมากแล้ว ในส่วนรากก็ไม่มั่นคงแล้ว มรณะก็เปรียบเหมือนกับต้นมะม่วงต้นนั้นได้ล้มคลืนลง ลำต้นทอดยาวขนานไปกับพื้นดิน นับเป็นการจบฉากชีวิตต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่เคยยืนต้นตระหง่าน ต้านลมฝนมานานหลายสิบฤดูกาล ถ้าเปรียบชรา เหมือนนักกีฬาผู้มีชัยชนะคนนั้น ก็เหมือนกับการลงแข่งขันในช่วงหลัง มีแต่แพ้กับแพ้ ทำให้ท้อถอยหมดกำลังใจที่จะลงแข่งขันอีก ส่วนมรณะก็เหมือนนักกีฬาคนนั้น ตัดสินใจอำลาวงการกรีฑาตลอดชีวิต ผู้ชมจะไม่เห็นเขาลงสนามเพื่อแข่งขันอีกแล้วตลอดไป ปุจฉา ครั้งแรกที่ตัวเองได้ไปปฏิบัติธรรม ตอนนั้นมีเป้าหมายเพียงว่าเพื่อให้ตัวเองมีสติในการใช้ชีวิตประจำวัน มีปัญญาในการแก้ปัญหาชีวิต จะได้ไม่ทุกข์มากนัก แต่พอได้อ่านธรรมของท่าน หลายวันผ่านมาทำให้ต้องทบทวนคิดใหม่ว่า เป้าหมายเราช่างสั้นและแคบจริงๆ ควรคิดให้กว้างและไกล เพราะธรรมของท่านนั้น มีเหตุมีปัจจัยชัดเจน เป็นอากาลิโกค่ะ กราบสาธุค่ะ วิสัชนา เป็นเรื่องที่ดีมาก ถ้าคนทั้งหลายมีโอกาสได้รู้ความลับสุดยอดของชีวิต ว่าที่เกิดมาก็เพียงเพื่อจุดประสงค์เดียวเท่านั้น คือเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง มิใช่แค่เพียงการแสวงบุญ หรือการพยายามอยู่อย่างมีความสุขในชีวิตประจำวันก็พอแล้ว ถ้าใครได้ล่วงรู้ความลับของชีวิตข้อนี้ จะไม่มีใครเลย ที่จะไม่ปฏิบัติธรรมเพื่อสลัดตนออกจากกิเลส เพื่อให้เข้าถึงซึ่งพระนิพพาน